ทริปเหนือลงใต้ by Toon Journey Tale วันนี้จะพาไปดูวัดพื้นที่อุทยานดอยสุเทพที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมา หกร้อย ปี สร้างในสมัยพระเจ้ากือนารัชกาลที่ หก นะคะ เป็นอนุสรณ์สร้างเพื่อไว้การเสี่ยงทายและประดิษฐานพระบรมธาตุนั่นเอง นั่งรถตรงเข้ามาทางวัดจะเจอทางลาดตามชื่อเลยค่ะ เข้ามาในตัววัดจะเจอทางลาดชันจากเส้นเขาขึ้นดอยสุเทพ จุดเด่นของที่นี่คือพระเจดีย์สร้างในสมัยครูบาศรีวิชัย ช่างศิลป์เป็นชาวพม่าคล้ายวัดมหาวันที่ท่าแพ แต่ถูกขุดเจาะไปในสมัยสงครามโลก เราจึงเห็นซากศาสนสถานในสมัยนั้นค่ะ ที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากพระเทวรูปองค์พระที่สวยงามยังมีบ่อน้ำทิพย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเทวรักษ์ของเสื้อบ้านเสื้อเมือง หรือผีอารักษ์เสื้อเมืองนั้นสถิตรักษาอยู่ที่คนเชียงใหม่นับถือ และน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ยังนำการบูชาและไปรดน้ำดำหัวในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ด้วยนะคะ ในครั้งที่อัญเชิญพระธาตุประดิษฐานบนหลังช้าง เสี่ยงทายว่าถ้าช้างไปหยุดอยู่ตรงไหนจะสร้างวัดพระธาตุอยู่ตรงนั้น ซึ่งในโบราณดอยสุเทพถือว่าเป็นดอยช้างนอน ดอยหนุนที่เมื่อก่อนเรียกว่าดอยอ้อยช้างค่ะ พระพุทธรูปหน้าผาสี่เหลี่ยมตามแนวผาศิลปะร่วมสมัยแบบพระเชียงแสน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อว่าพระไล่กาและวิหารกือนาค่ะ ทางโบราณอีกาถือว่าเป็นสัตว์อัปมงคลกินซากศพซากสัตว์ซากเนื้อเพราะชาวบ้านถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ดี และก็ไม่สามารถบินผ่านที่วัดนี้ได้ วัดนี้สร้างหลังจากพระธาตุดอยสุเทพ สอง ปี อายุของวัดผาลาดตอนนี้คือ หกร้อยห้าสิบ ปีนั่นเอง ความเป็นเอกลักษณ์ของวัดที่นี่ก็คือสะอาดสง่างาม สงบและเรียบง่าย ช่างศิลป์จากพม่าสร้างงานศิลปะในวัดนี้ผสมผสานศิลปะจากอังกฤษและล้านนาด้วยกัน และยังมีความเป็นพม่าอีกด้วย เป็นงานที่ยูนิคมากๆเรียกว่าโคโลเนียน นักบวชผู้นำสติปัญญาในหอกรรมฐานข้างน้ำตกอันงดงาม และมีพื้นที่กรรมฐานในปัจจุบันสามารถชมวิวงดงามของเมืองเชียงใหม่ได้ด้วย วิหารโขงสร้างจากอิฐและปูนขาว ซึ่งเคยถล่มลงมาบูรณะใหม่โดยช่างชาวสิบสองปันนา เป็นลักษณะของนกยูงแบบชาวไทยลื้อ เพื่อบอกสัญลักษณ์ของชาวเผ่าว่าเป็นผู้สถาปนาด้วยความศรัทธา ซึ่งนกยูงนั้นแสดงถึงสัญลักษณ์พระอาทิตย์ กระต่ายแสดงถึงสัญลักษณ์พระจันทร์ สื่อถึงพระพุทธรูปคือศูนย์กลางจักรวาลที่มีดวงดาวหมุนอยู่รอบด้าน และพระพุทธรูปนั้นยังหันหน้าเข้าหาเมืองเชียงใหม่ รูปทรงพระเจดีย์ในวัดมีความเป็นพม่าและอังกฤษผสมผสานศิลปะสมัยสุโขทัย ความเชื่อของคนโบราณ นาคเป็นผู้ดูแลเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนที่มากราบไหว้ก็คือจะได้รับความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง สาเหตุที่ไม่บูรณะและปิดทองดังเดิมเพราะพระธาตุปรับตัวกับสภาพอากาศโดยธรรมชาติไม่เติมแต่งวัตถุใดๆ เพราะว่าจะนำความชื้นจนย่อยสลาย จึงเป็นปูชนียสถานที่กลมกลืนกับธรรมชาติและทรงคุณค่า ที่นี่จึงเป็นสถานที่ถูกบันทึกไว้ให้เป็นโบราณสถานอันทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย นอกจากนี้วัดผาลาดยังเป็นทางเดินขึ้นป่าเส้นเก่าไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยนะคะ สถานที่อันงดงามเงียบสงบอันทรงคุณค่าเช่นนี้ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนที่ชอบการปฏิบัติธรรมและกรรมฐานเข้ามาสัมผัสบรรยากาศที่งดงามอันฮิวใจ หากใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toon Journey Tale ด้วยนะคะ